สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องไอเดียลงทุนนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพรวมความเคลื่อนไหวสำคัญสำคัญ หลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดสัปดาห์ไปเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นี้เองค่ะ ข้อมูลที่เราจะมาเอ่อมาย่อยกันวันนี้ก็มาจากรายงานข่าวการตลาดหรือ Markets News นะคะ เป้าหมายของเราก็คือเออกลั่นกรองข้อมูลสำคัญสำคัญให้เห็นภาพชัดๆ ว่าอะไรขับเคลื่อนตลาดอยู่ แล้วก็มีอะไรที่น่าจับตาเป็นพิเศษบ้าง มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ตลาดสหรัฐดูคึกคักพอสมควรเลยนะคะ ปิดบวกได้ในวันศุกร์ทำให้ดัชนีหลักๆเนี่ยบวกเป็นสัปดาห์ที่ สาม ในรอบ สี่ สัปดาห์แล้ว ดาวโจนส์ก็ขยับขึ้นไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพิ่ม ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วน NASDAQ ก็บวกไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ แค่วันศุกร์วันเดียวนะคะ
ครับผมก็ถือว่าปิดสัปดาห์ได้ค่อนข้างดีฮะ จริง ๆ แรงส่งสำคัญสำคัญเนี่ยมันมาจากช่วงต้นสัปดาห์เลย ก็คือเรื่องที่เอ่อสหรัฐกับจีนเขาประกาศลดภาษีนำเข้าชั่วคราว เก้าสิบ วัน เหมือนเป็นการเปิดทางเจรจาการค้ากันต่อนะครับ อันนี้ก็ช่วยคลายกังวลไปได้เยอะเหมือนกัน บวกกับเอ่อตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาก็ยังดูโอเคอยู่ไม่ได้แย่ทำให้ตลาดก็ยังเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐเอ่อยังแข็งแกร่งยังไปต่อได้อะครับแม้จะมีเรื่องอื่นๆ ให้กังวลอยู่บ้างก็ตาม
ค่ะ พอรวมทั้งสัปดาห์แล้วตัวเลขออกมาน่าสนใจมากเลยนะคะ ถือว่าฟื้นตัวได้ดีทีเดียว อย่าง NASDAQ นี่พุ่งไปถึง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์เลย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็บวก ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ส่วนดาวก็เพิ่ม สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ของ NASDAQ นี่ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีที่สุดเอ่อนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษาเลยนะครับ
โห ตั้งแต่ต้นเมษาเลยนะคะ ก็สะท้อนว่าความเชื่อมั่นนักลงทุนเริ่มกลับมาพอสมควรเลยนะคะ
ครับผม แต่ในภาพรวมที่ดูดีเนี่ยก็มีเรื่องรายตัวที่เอ่อค่อนข้างผันผวนน่าสนใจเหมือนกัน อย่างหุ้น United Health Group หรือ ยู เอ็น เอช นะครับ ที่วันศุกร์เนี่ยดีดกลับขึ้นมาแรงมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์เลย หลังจากที่วันก่อนหน้าเพิ่งจะร่วงหนักไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์จากข่าวใหญ่เรื่องเออกระทรวงยุติธรรมเข้ามาสอบสวนธุรกิจ Medicare Advantage ของเขา
โอ้โห ขึ้นลงแรงขนาดนี้เลยนะคะ วันต่อวัน แล้วตลาดมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ มันแค่ข่าวร้ายมาแล้วก็ฟื้นหรือว่ามันมีอะไรที่แบบว่าซับซ้อนกว่านั้นไหมคะ
อืม ก็น่าคิดนะครับ คือเรื่อง ยู เอ็น เอช เนี่ยมันไม่ใช่แค่ข่าวสอบสวนอย่างเดียว เพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่นานบริษัทก็เพิ่งจะถอนคาดการณ์ผลประกอบการทั้งปีไป แล้ว ซี อี โอ ก็เพิ่งประกาศลาออกไปอีก แบบว่ากระทันหันเหมือนกัน การที่หุ้นมันดีดกลับมาได้แรงในวันศุกร์เนี่ยก็อาจจะมองได้หลายมุมครับ อาจจะมองว่าตลาดเริ่มกลับมามองปัจจัยพื้นฐานเดิม หรืออาจจะมองว่าราคาหุ้นมันลงมาเยอะเกินไปแล้วจากข่าวก่อนหน้าก็เลยมีการซื้อกลับเข้ามา แต่ว่าความไม่แน่นอนเรื่องเออค่าใช้จ่ายทางกฎหมายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการสอบสวน แล้วก็เรื่องการปรับกลยุทธ์ Medicare Advantage เนี่ยมันก็ยังอยู่นะครับทำให้นักวิเคราะห์หลายคนก็ยังจับตาดูอยู่ คือถ้ามองในเชิงเทคนิคเนี่ยเขาก็มีให้แนวรับแนวต้านสำคัญไว้เหมือนกัน อย่างแนวรับเขามองแถวๆโซนเอ่อสองร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ แล้วก็ถัดไปที่ สองร้อยสิบสอง ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านก็จะอยู่แถวๆ สามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็ สามร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ครับ แต่ก็เป็นภาพรวมของโซนราคานะคะไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะๆ
อ๋อ ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ คือถึงจะฟื้นแต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ ต้องจับตาดูแนวรับแนวต้านพวกนี้ประกอบไปด้วยนะคะ แล้วหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ตัวอื่นๆล่ะคะ พวก Mega Cap เป็นยังไงบ้างคะสัปดาห์ที่ผ่านมา
กลุ่มนี้ก็ปิดผสมผสมกันไปนะครับ มีทั้งบวกทั้งลบ Tesla หรือ T S L A เนี่ยก็ยังดูแรงต่อเนื่องนะฮะ วันศุกร์บวกไปอีก สองเปอร์เซ็นต์ทำให้ถ้าดูทั้งสัปดาห์เนี่ยบวกไปถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ เยอะมาก
ครับผม แต่ในทางกลับกันหุ้นอย่าง Apple หรือ A A P L กับ Meta หรือ M T E A เนี่ยกลับปรับตัวลงเล็กน้อยในวันศุกร์
ค่ะ แล้วกลุ่มชิปล่ะคะ ได้ยินว่าเคลื่อนไหวแตกต่างกันพอสมควรเลย
ใช่เลยครับ กลุ่มชิปนี่น่าสนใจมาก มีทั้งตัวที่พุ่งแรงและตัวที่ร่วงเลย อย่าง Super Micro Computer หรือ S M C I เนี่ย โอ้โห สัปดาห์เดียวบวกไป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยครับ
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ทำไมถึงขึ้นแรงขนาดนั้นคะ
อันเนี้ยอาจจะรับ sentiment บวกจากภาพรวมตลาดเทค แล้วก็อาจจะมีปัจจัยเฉพาะตัวด้วยนะครับ ส่วน AMD ก็บวกเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ในวันศุกร์ อันนี้มีข่าวดีเรื่องดีลใหม่ๆ แล้วก็มีโครงการซื้อหุ้นคืนเข้ามาหนุน ถ้าดูแนวรับแนวต้าน AMD ที่นักวิเคราะห์มองมองกัน แนวรับน่าสนใจก็อยู่แถว ร้อยสิบ ดอลลาร์ กับ เก้าสิบหก ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านก็แถวแถวร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ แล้วก็ ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ครับ
ค่ะ แล้วตัวที่ร่วงล่ะคะ
ตัวที่ร่วงก็คือ Applied Materials หรือ M A D ครับ อันนี้วันศุกร์ลงไปกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์สาเหตุก็เพราะว่าเขารายงานรายได้ออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้ หลักๆ มาจากยอดขายในจีนที่ลดลง
อ๋อ กระทบจากจีนนี่เอง
ครับสำหรับ A M A D แนวรับที่เขาดูกันก็แถว ร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ กับ ร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านก็ ร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ กับ สองร้อยสิบสาม ดอลลาร์ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีหุ้นตัวไหนน่าสนใจอีกไหมคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็มีอีกตัวที่น่าสนใจคือ Novo Nordisk หรือ N V O ครับ ผู้ผลิตยาเบาหวานกับยาลดน้ำหนักชื่อดัง Ozempic กับ Wegovy นั่นแหละฮะ หุ้นร่วงไปเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ในวันศุกร์เหมือนกัน
อ้าว ทำไมล่ะคะ ยาเขาก็ขายดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ประเด็นคือ ซี อี โอ เขาประกาศลาออก แบบว่ากระทันหันมาก ๆ ตลาดก็เลยอาจจะกังวลเรื่องทิศทางของบริษัทต่อนะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อไป แต่ในทางตรงกันข้ามก็มีหุ้นอย่าง Quantum Computing หรือ คิว บี ที อันนี้เป็นหุ้นเล็กหน่อย แต่ว่าพุ่งแรงมากถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในวันศุกร์เลย
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้มีข่าวอะไรคะ
เขาเพิ่งรายงานผลประกอบการครับ แล้วก็พลิกกลับมามีกำไรได้ ตลาดก็เลยตอบรับในเชิงบวกมาก ๆ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ทีเนี้ยนอกเหนือเรื่องหุ้นรายตัวแล้ว มีปัจจัยใหญ่ ๆ หรือปัจจัยมหภาคอะไรที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษอีกบ้างคะในสัปดาห์ที่ผ่านมา เหมือนจะมีข่าวใหญ่เรื่อง credit rating ของสหรัฐด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นอีกเรื่องใหญ่ที่ต้องจับตาดูเลย โดยเฉพาะผลกระทบในระยะยาว ก็คือ Moody's เนี่ยเขาออกมาปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือ หรือ Credit Rating ของรัฐบาลสหรัฐลงหนึ่งขั้น จากระดับสูงสุดเดิมคือ Triple A ลงมา เอ เอ เอ
เอาลงมาแล้วเหรอคะ ก่อนหน้านี้ก็มี เอส แอนด์ พี กับ Fitch ลดไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าทั้ง สาม สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือรายใหญ่ ปรับลดเครดิตสหรัฐลงมาจากระดับสูงสุดหมดแล้ว
แล้ว Moody's เขาให้เหตุผลว่าอะไรคะ
เหตุผลหลักๆที่ Moody's เขาให้ไว้ก็คือความกังวลเรื่องเออการขาดดุลงบประมาณของสหรัฐที่มันสูงมากๆ แล้วก็ดูเหมือนจะยืดเยื้อต่อไปอีก คือยังไม่มีสัญญาณว่าจะลดลงได้อย่างชัดเจนในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่ง Moody's เขาก็มองว่าปัญหานี้มันอาจจะไปส่งผลกระทบต่อเอ่อต้นทุนการกู้ยืมของรัฐบาลในระยะยาวได้
เรื่องนี้ดูเหมือนตลาดในวันศุกร์ยังไม่ได้ตกใจอะไรมากเท่าไหร่นะคะ
ครับผม ผลกระทบระยะสั้นอาจจะยังจำกัดอยู่ เพราะว่ายังไงซะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็ยังถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย สภาพคล่องสูง แล้วก็เป็นสกุลเงินหลักของโลก
ค่ะ
แต่ว่าการที่ถูกลดอันดับเครดิตจากทั้ง สาม สถาบันใหญ่แบบนี้ มันก็เป็นการตอกย้ำความกังวลเรื่องสถานะทางการคลังของสหรัฐที่มีมานานแล้วนะครับ มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนที่ดังขึ้นเรื่อยๆว่าปัญหานี้มันมีอยู่จริงนะ ซึ่งในระยะยาวเนี่ยมันอาจจะค่อยๆ ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ หรืออาจจะทำให้นักลงทุนเรียกร้องผลตอบแทน หรือยิวที่สูงขึ้น เวลาจะเข้ามาลงทุนในพันธบัตรสหรัฐก็เป็นไปได้ครับ
อืม ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ ถึงระยะสั้นจะยังไม่เห็นผล แต่ระยะยาวก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตาม แต่ในขณะที่ภาพใหญ่มีความกังวลเรื่องหนี้แบบนี้ หุ้นกลุ่มเล็กอย่างดัชนี Russell สองพัน กลับทำผลงานได้ดีมากเลยนะคะ ปิดบวก หก สัปดาห์ติดต่อกันเลย
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจเหมือนกัน Russell สองพัน บวก หก สัปดาห์ติดนี่ถือว่าเป็นการปรับขึ้นต่อเนื่องที่ยาวนานที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ ดูเหมือนว่าหุ้นกลุ่มเล็กเนี่ยจะได้รับอานิสงส์จากความคาดหวังเรื่องการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่ดีขึ้น เพราะว่าหุ้นเล็กส่วนใหญ่มักจะอิงกับเศรษฐกิจในประเทศมากกว่า พอมีความหวังว่าการค้าจะคลี่คลาย ความกังวลเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวมันก็อาจจะลดลงไปบ้าง
ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าจะฟื้นตัวต่อเนื่องมา หก สัปดาห์แล้วเนี่ย ถ้าเราไปดูผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีหรือ year to date ดัชนี Russell สองพัน ก็ยังติดลบอยู่นะครับ แล้วก็ผลการดำเนินงานโดยรวมก็ยังถือว่าตามหลังดัชนีหุ้นขนาดใหญ่อย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือ Dow Jones อยู่พอสมควรเลย อันนี้มันก็อาจจะสะท้อนว่านักลงทุนส่วนใหญ่อาจจะยังเลือกที่จะอยู่ในหุ้นใหญ่ที่มีความมั่นคงกว่า ท่ามกลางความไม่แน่นอนของภาพรวมเศรษฐกิจโลกที่ยังคงมีอยู่นะครับ
โอ้เข้าใจเลยค่ะ คือถึงจะฟื้นแต่ก็ยังตามหลังหุ้นใหญ่อยู่ แสดงว่านักลงทุนก็ยังระมัดระวังตัวอยู่เหมือนกันนะคะ งั้นปิดท้ายกันที่ภาพรวมของสินทรัพย์อื่นๆ กันหน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้าง
ครับผม ถ้าดูอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี ก็ยังทรงๆตัวนะครับ อยู่แถวๆ สี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ส่วนราคาทองคำก็ย่อตัวลงมาเล็กน้อยประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ขยับขึ้นมาได้หน่อยครับ บวกประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็บิตคอยน์ก็ยังซื้อขายกันอยู่แถวๆเอ่อหนึ่งแสนสามพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐโดยประมาณครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลทั้งหมดเลยนะคะ
ครับผม ทีนี้ถ้าจะให้สรุปประเด็นที่น่าจะชวนให้เราคิดต่อกันจริง ๆ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการปรับลดเครดิตเรตติ้งของสหรัฐโดย Moody's นี่แหละครับ คือแม้ว่าผลกระทบต่อตลาดในตอนนี้ อาจจะยังดูไม่ชัดเจนหรือยังไม่รุนแรงมากนัก แต่คำถามสำคัญจริง ๆ มันคือ ในระยะยาวเนี่ยเหตุการณ์นี้มันจะค่อยๆ เปลี่ยนมุมมองของนักลงทุนทั่วโลก ที่มีต่อความน่าเชื่อถือของสหรัฐ หรือความเชื่อมั่นต่อสินทรัพย์ในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐไปอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ผมว่าเราคงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ ในช่วงหลายเดือนหรืออาจจะหลายปีข้างหน้าเลย
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจและต้องติดตามกันยาวๆ จริง ๆ ด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกภาพรวมตลาดสหรัฐกันไปพอสมควรเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานไอเดียลงทุนด้วยนะคะ และถ้าหากอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม ก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนนะคะ จะได้ไม่พลาดสิทธิพิเศษแล้วก็เนื้อหาดีๆก่อนใครเลยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่าน